สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาดูปานเจริญการช่างครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นตัวกลางครับ หรือแต่อู่เขาเรียกว่าตัวเล็กครับ ตัวนี้ ตัวเล็กของอู่นะครับ ดันดันครับ ตัวนี้ก็เครื่อง เจ โอ แปด ซี นะครับ รวมรวมเทอร์โบอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าครับ หุ้ม สอง ตันนะครับ ตัวนี้เป็นขนาดกลางนะครับ ปากเกี่ยว สองเมตรแปดสิบห้า ครับ ตู้ ห้าฟุตแปด นะครับ ตัวนี้ แกะมาใหม่ครับ เป็น มือสองนะครับ จัดมือสองมา แต่รถใหม่ๆครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สวยงามสไตล์ปานเจริญการช่างนะครับ โซ่น่าจะ สี่สิบห้า ข้อนะครับตัวนี้ ก็เรียบง่ายสไตล์ปานเจริญครับ เลดด้านเหมือนเดิมนะครับ ตัวตนของคนจริงนะครับ ก็แต่ก่อนก็ เจ้าของรถมีเป็นคูโบต้านะครับ สองคัน ปีนี้ขายคูโบต้าทิ้งหนึ่งคันครับ จัดเป็นรถใหญ่มานะครับ ปานเจริญ ก็ คลิปที่ลงไปครับ คนขับยังไม่ชินมือแต่คลิปนี้บอกเลยว่าคล่องแล้วนะครับ ปกติแกขับรถคูโบต้าเจ็ดสิบนะครับ ตอนนี้ก็ขับรถใหญ่คล่องแล้วนะครับ อันนี้น่าจะได้มาจากอู่เลยนะครับ ตัวเล็กสเปคใหญ่นะครับ ไม่ใช่ แต่ก็ไม่ถือว่าเล็กครับ ถือว่า กลางๆนะครับ เครื่อง สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าครับ รวมเทอร์โบนะครับ โอ้หอนดีครับ เสียงหวานๆเลยนะฮะ ข้าวตั้งครับ ไม่ล้มนะครับ ดันดันครับ ก็เป็นรถใหญ่คันแรกของหมู่บ้านเลยนะครับคันนี้ ก็ขนาดกำลังดีครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่นาทุ่งครับ มันมีโคกด้วย ถ้าเอารุ่นใหญ่ไปเลยมันก็อาจจะใหญ่ไปครับ ตัวนี้ก็ก็เกือบเท่ารุ่นใหญ่ครับ ปากสองเมตร เอ่อสองเมตรแปดสิบห้านะครับ อุ้มสองตันนะครับคันนี้ ถ้ารุ่นใหญ่ก็สองตันครึ่งนะครับ ก็ห่างกัน ห้าร้อยกิโลประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ายังผลิตอยู่ไหมนะครับ รุ่นนี้หรือว่าเฮียแกผลิตแค่รุ่นใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้ ไม่รู้ว่ายังมีไหมครับ ดันกำลังดีครับ แรงจัดครับ มาครับต่ออีกแปลงนะครับ ก็รอๆสไตล์ปานเจริญครับคันนี้ แปลงนี้ข้าวล้มหน่อยนะครับ ก็ไปแบบนิ่มๆครับ เก็บข้างคันนานะครับ คันนี้ก็แกะมาหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นนะครับ เป็นมือสองครับ แต่ว่าก็ใหม่ๆอยู่นะครับ ซื้อมาจากอู่เลยครับ ก็อู่ปานเจริญเขาก็จะ หายากนะครับสำหรับรถมือสอง แล้วก็เขาก็จะซื้อคืนเองด้วยนะครับ แล้วก็ขายมือสองด้วย ก็เลยแบบหายากแล้วก็ราคาไม่ตกครับสำหรับปานเจริญ ก็หล่อแบบเรียบๆสไตล์ปานเจริญนะครับ ก็อุดมการณ์ของเจ้าของอู่เขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากครับ เน้นความเรียบแล้วก็ เน้นอะไรแต่ละรุ่นใช้ร่วมกันได้นะครับครับ แต่ละปีก็มีเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ ปรับปรุงตามยุคสมัยนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับเปลี่ยนมากครับ ปานเจริญการช่างนะครับ ตัวตนของคนจริงนะครับ ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะคน ก็นิยมครับ เป็นที่นิยมแต่ก่อนรถในเขตอีสานนี่ จะนิยมรถบริษัทครับ ตอนนี้ก็รถอู่กันเต็มแล้วนะครับ ก็ยังไม่พันคอนะครับ ซื้อมา เพราะว่าปานชอบพันคอครับ แต่คันนี้ยังไม่พันครับ คู่ก็ไม่ได้ใหญ่ครับ คู่ห้าฟุตแปดหรือเปล่านะครับ เครื่องสองร้อยสี่สิบห้า